ครับมื้อนี้สวนอินโทร สิพาปลูก บักนาวในเข่งครับ วัสดุที่ใช้ ก็มี แกบดำ แกบดิบ ขี้งัวและก็ดิน อย่างละหนึ่งส่วนครับ ที่นี่ กระทะไอ้เข่งที่เฮาสิใช้ครับเบิ่งมันมีหูอยู่แล้วนี่ครับนี่ คันเฮาสิเอา อันวัสดุปลูกลงเลยมันก็สิรั่วออกไปมันสิอันนี้ออกไป เพราะฉะนั้นให้หาเนี่ยมาปิดไปซะก่อนครับปิดห้องไปซะก่อน ห้องไว้ ครับห้องกลไว้ นี่ครับ แล้วก็เอา กระถางน้อยๆครับ ใส่ดินที่เขาสิปลูกกันนะครับเอาลงในนี่ลงกลางเลยครับเอาลงกลางสิ เอาลงกลาง ครับ มะพร้าวสับนี่เขาบ่ได้เอาร่วมกับหมู่ แต่ว่าเขาสิเอามาใส่ ทางก้นกระถางครับ ใส่ก้นกระถาง ครับ ห้องขอบๆครับ เอาดินใส่เลยครับดินนี้ ดินปลูกใส่เลย ครับใส่ลงไป กดดินลงไปนั่นครับนี่ เบิ่งว่าใดครับขนาดนี้ยังบ่ได้ครับเอาใส่อีก กดดินลงไปนั่นครับกดลงไป ครับ ยังบ่ได้บ่ได้ครับ อ้าวน่าจะได้แล้วครับทีนี้ ให้ความกระถางลงครับวิธีจะออกจากกระถาง เอามือกด ตรงหูนี่ครับ มือกดตรงหูนี่ ครับเข้ากระสีออกง่ายๆครับนี่ ครับ ตั้งตรงกลางๆเลยครับทีนี้ เอาไม้ปักไว้ ครับเอาเชือกมัดไว้ครับ มัดไว้กันบ่ให้เขาล้มเวลาลมพัด บ่ให้เขาค้อนบ่ให้ขาดเขาค้อนครับ ครับ ทีนี้เอาดินใส่อีก กดดินลงเลยครับ ข้างๆนี่กดลงไปเลย ครับ กดข้างๆครับ รอบๆนี่แหละครับ กดแห้งๆเลยครับ ครับประมาณนี้ครับใส่ดินประมาณนี้ ให้เหลือขอบไว้น้ำครับเหลือขอบไว้น้ำ ครับ เสร็จแล้วเอาน้ำหด ครับ ครับง่ายๆสไตล์สวนอินโทรครับ